นับตั้งแต่สงครามยูเครนรัสเซียปะทุขึ้นมานะครับ ทางกองทัพรัสเซียนี่ก็ต้องบอกว่าสูญเสียอย่างหนักนะครับ โดยเฉพาะพวกรถถังพวกรถหุ้มเกราะหรือยานเกราะแบบต่างๆนะครับ อย่าง T-80 นะครับก็ถือว่าเป็นรถถังในยุคสงครามเย็น แต่ในปัจจุบันนี้รัสเซียก็มีการอัปเกรดปรับปรุงขึ้นมานะครับ รถถัง T-80 นี่ก็ถือว่าเป็นรถถังที่ สูญเสียอย่างหนักนะครับในสงครามยูเครนรัสเซีย ทั้งถูกยึดถูกทำลายนะครับ ก็ไม่เพียงแต่รถถัง T-80 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถถัง T-72 T-90 นะครับหรือแม้แต่ T-62 ก็ต้องสูญเสียอย่างหนักในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีรายงานนะครับ ว่ารัสเซียนั้นต้องสูญเสียรถถังแบบต่างๆไป มากกว่า 4,000 คันแล้วนะครับ รวมทั้งรถพวกรถยานเกราะก็เสียไปเกือบ 8,000 กว่าคันแล้ว และยังไม่มีที่ท่าว่าสงครามครั้งนี้จะ ยุติลงง่ายๆนะครับ ถึงแม้ ว่า ทางยูเครนนะครับจะเสริมกำลังการบุก เข้ามานะครับด้วยอาวุธที่ทันสมัยกว่าของรัสเซียนะครับ โดยเฉพาะพวกจรวดต่อต้าน รถถังนะครับ หรือแม้พวกโดรนนะครับที่กำลังจะได้รับมาจากตุรกีตามข่าวก็ว่ามาแบบนั้นนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะยึดพื้นที่ ที่ทางรัสเซียยึดนะครับคือไม่สามารถยึดพื้นที่คืนได้นะครับในตอนนี้ และรถถังนะครับก็ถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญในการบุกนะครับตอนแรกๆนั้น รัสเซียนั้นก็ถือว่าปฏิบัติการได้ดีนะครับก็สูญเสียรถถัง ก็น้อยนะครับ แต่เมื่อสงครามยืดเยื้อยูเครนได้รับอาวุธสมัยใหม่เข้ามา บรรดารถถังมหาเทพทั้งหลายนะครับ ที่บอกว่ามีระบบป้องกันที่ดีมีเกราะที่ดี ก็ตอนนี้คือก็กลายเป็นเศษเหล็กนะครับเตรียมชั่งกิโลขาย ก็เหลือเพียงรถถัง T-14 อาร์มาต้าของ รัสเซียนะครับที่ ยังไม่ได้เข้าสู่สนามรบแบบจริงจัง แต่ก็มีครับรัสเซียก็เอารถถังรุ่นนี้เข้ามา ยิงสนับสนุนคือยิงเสร็จแล้วก็ถอยนะครับ แต่รถถังที่กล่าวมาคือรถถังพวกรถถังรุ่นเก่านะครับพวก T-80 T-72 T-62 หรือแม้แต่ T-90 นะครับที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น T-90M นั้นก็ไม่รอดครับป้อมบินมาแล้ว ซึ่งนับวันนี้ขวัญและกำลังใจของรัสเซียนั้นก็ต้องบอกว่าถดถอยนะครับ และที่สำคัญคือ ทหารรัสเซียนะครับได้ทิ้งรถถัง T-90 คือวิ่งหนีนะครับคือถอยหนีแล้วก็ทิ้งรถถัง T-90 ไว้ เมื่อยูเครนยึดได้นะครับแล้วก็ส่งไปให้ทางสหรัฐ แน่นอนว่าสหรัฐนั้นก็ชอบอยู่แล้วครับแบบนี้คือสหรัฐก็เข้าไปศึกษาตรวจสอบ พวกระบบกลไกต่างๆของปืนใหญ่พวกเกราะพวกเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งรถถัง T-90 ก็ ถูกยึดถูกทำลายนี่ก็ไปหลายคันพอสมควรนะครับและยิ่งสำคัญที่ทำให้รัสเซียนั้นถึงกับ เจ็บในอกเลยนะครับคือการที่สหรัฐได้ยึดรถถัง T-90 แล้วนำไปศึกษา นั่นก็หมายความว่าเทคโนโลยีของรัสเซียเทคโนโลยีด้านรถถังของรัสเซีย ก็ถูกสหรัฐ ยึดได้ไปบางส่วนนะครับเพราะว่า มันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่แต่ถ้าเป็น T-14 อวตารนี่ก็คือว่าเป็นเทคโนโลยี ขั้นสุดยอดนะครับที่ รัสเซียยังปกปิดอยู่ในตอนนี้นะครับ สำหรับฝ่ายยูเครนนั้นเขาก็สูญเสียรถถังเหมือนกันนะครับแต่ว่ารถถังของฝ่ายยูเครนนั้น ก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับไม่ถึงพันคันด้วยซ้ำไป ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าสงครามครั้งนี้รัสเซียจะ เจ็บหนักแค่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ